สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กับหกอันดับตัวละครที่เก่งตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับเพราะว่าตัวละครที่ผมจะยกเข้ามาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครสี่ดาวทั้งหมดเลย ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้จะไม่มีเซียงหลิงแน่นอนเผื่อใครสงสัยนะคือเซียงหลิงไม่ใช่ไม่เก่งพอที่จะมาอยู่ในนี้นะครับคือมันเก่งพอ แต่สำหรับผมเนี่ยเซียงหลิงเป็นตัวละครที่ต้องการเบนเน็ตครับหมายความว่าตัวละครตัวอย่างหมายความว่าตัวละครอย่างเซียงหลิงเนี่ยเป็นตัวละคร late game ที่ต้องการพึ่งพาตัวละครอื่น แถมเซียงหลิงเนี่ยยังต้องการในส่วนของ stat ที่ดีด้วยมันถึงจะเก่ง ถ้าเกิดว่าเซียงหลิงช่วงต้นเกมเนี่ยมันกด ulti ได้ไม่บ่อย มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัวละครประเภทแบบเอมเบอร์เลยครับ แค่แปะไฟถี่เฉยๆอ๋อใช่ผมลืมบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้จัดอันดับตามความเก่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ่อตัวละครที่คุณชอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปอยู่ในอันดับไหน เอาเป็นว่าทั้ง หก ตัวละครนี้เนี่ยครับมีความเก่งในระดับที่ว่าสามารถผ่านคอนเทนต์ต้นเกมได้อย่างง่ายดายแค่นั้นก็พอแล้ว แต่ว่าในแต่ละตัวที่ผมจะเอามาจัดอันดับเนี่ยก็ไม่ได้เก่งในด้านเดียวกันหมดนะครับบางตัวอาจจะเป็นเก่งด้านของการเอามา support ต้นเกม บางตัวเก่งเรื่องของการทำ damage ต้นเกมก็แล้วแต่ตัวละครกันไป และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีด้วยยอดผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน Face ใน ไลน์ Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop เติมถูกเติมไว ไว้ใจ Richman Shop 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 และสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เริ่มต้นเกนชินในราคาถูก ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง PlayZone นอกจากที่ร้านเขาจะมีระบบต่างๆที่เยอะมากแล้วเนี่ย ร้านของเขายังมีในเรื่องของการซื้อ ไอ ดี แบบอัตโนมัติแถมยังมีการรับประกัน ไอ ดี ให้ถึง สามสิบ วัน รวดเร็วทันใจปลอดภัยต้อง PlayZone เรามาเริ่มจากอันดับที่ หก กันก่อนดีกว่า เบยโดหรือว่าผมขอเรียกว่าเป่ยเต๋าแล้วกันนะ เพราะว่าผมเอ่อถนัดปากแบบนี้นะครับ คือเป่ยเต๋าเนี่ยครับมันเป็นตัวละครประเภท sub ดี พี เอส แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะปั้นในส่วนของ sub ดี พี เอส กันสักเท่าไหร่ เพราะว่าตำแหน่งของ sub ดี พี เอส เนี่ยครับมักจะต้องการค่าฟื้นฟูพลังงานที่ค่อนข้างจะสูง ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเป่ยเต๋าก็เป็นตัวละครประเภทนั้นเหมือนกัน แต่ว่าสาเหตุที่ผมเอาเป่ยเต๋าเข้ามาอยู่ในอันดับเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครอย่างเป่ยเต๋าเนี่ยครับถึงแม้ว่าช่วงต้นเกมเขาจะทำหน้าที่ของ sub ดี พี เอส ได้ไม่ดี แต่ว่าในตำแหน่งของ ดี พี เอส ต้นเกมที่เอามาทำปฏิกิริยาธาตุอย่าง Overload เนี่ยเป่ยเต๋าถือว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงมาก จากประสบการณ์ที่ผมนำเป่ยเต๋าไปเล่นในช่วงต้นเกมมานักต่อนักเนี่ยทำให้ผมรู้เลยว่าเป่ยเต๋าถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จบคอนเทนต์ต้นเกมได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ผมจะเอาเป่ยเต๋าเข้ามาอยู่ในอันดับนี้นั่นเองครับ อันดับที่ห้าซูโครส นี่เป็นหนึ่งในตัวละครธาตุลมที่กระจายได้ดีมากๆในเกมนี้ เนื่องจากการโจมตีปกติของเขาเนี่ยครับออกมาเป็นธาตุลมด้วย แล้วคือซูโครสเนี่ยครับมันเป็นตัวละครสี่ดาวที่รวบได้ดีที่สุดในบรรดาตัวละครสี่ดาวทั้งหมดแล้ว ซึ่งซูโครสเนี่ยครับเป็นตัวละครที่ต้องการ artifact สี่ลม แต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นอย่างนั้นก็ได้ อย่างซูโครสต้นเกมเนี่ยครับผมจะแนะนำให้ใส่ในส่วนของเซต Instruct สี่ อันไปเลย เพราะว่ามันจะแจกชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกับเพื่อนร่วมทีม และรวมถึงตัวเองด้วย ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรอกครับ มันจะได้ทั้งหมด สองร้อย ก็คือ แปดสิบ หน่วยแล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมกันได้ สอง ร้อย แล้วการกระจายในช่วงต้นเกมเนี่ยครับมันอาจจะดูไม่แรงแต่ว่าการรวบมอนมารวมกันเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากๆในช่วงต้นเกมเพราะว่าคอนเทนต์ Abyss ช่วงต้นเกมเนี่ยที่มีมอนค่อนข้างเยอะครับการโล่ของซูโคสก็จะมีประโยชน์มากหรือในการทำภารกิจต่างๆเนี่ยการที่มีตัวรวบสักตัวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับและซูโคสก็ยังสามารถใช้ได้จนถึงช่วง late game เลยจึงไม่แปลกที่ผมจะนำซูโคสเนี่ยมาอยู่ในอันดับที่ห้านั่นเองครับ อันดับที่สี่ ฟิช ฟิชโชหรือว่าฟิชเนี่ยครับเป็นตัวละคร sub ดี พี เอส เหมือนเป่ยเต๋าเลยแต่ว่าเป่ยเต๋าเนี่ยจะเป็น mechanic ประเภทที่ว่าคุณจะต้องโจมตีปกติตัวของเป่ยเต๋าถึงจะทำงาน ตัดมาที่ตัวของฟิชเนี่ยครับเขาจะเป็นตัวละครที่ปล่อยตัวของนกฟิชหรือว่าออสเนี่ยครับมันจะทำหน้าที่ยิงมอนที่อยู่บริเวณในสนามซึ่งจะยิงมอนที่ใกล้ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ damage หมู่ฟิชอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่าในเรื่องของการนำไปสู้บอสเนี่ยครับฟิชถือว่าเป็นตัวละครต้นเกมที่นำไปสู้บอสได้อย่างตึงมากๆเลยทีเดียวเชียวและแน่นอนครับผมนะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยปฏิกิริยาที่ค่อนข้างตึงอย่าง Overload เนี่ยมันก็สามารถเอามาเล่นกับฟิชได้เพราะว่าฟิชเป็นตัวละครที่แปะธาตุค่อนข้างถี่ครับรวมถึงแบตเตอรี่ที่สร้างจากฟิชเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งด้วยการเล่นฟิชกับเป่ยเต๋าพร้อมกันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีของสายต้นเกมนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีมาต่อกันในอันดับที่สามครับกับดิโอนานี่เป็นตัวละครที่ไม่ได้ทำให้คุณจบ Abyss เร็วขึ้นดิโอนาเนี่ยครับเป็นตัวละครประเภท support โล่ heal แบตเตอรี่และอีกหลายๆอย่างในตัวเดียวกันกว่าเจ็ดคุณประโยชน์ <laughs> พูดเหมือนสรรพคุณยาเลยเนาะเอาเป็นว่าดิโอนาเนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่มีอรรถประโยชน์สูงเทียบจะที่สุดในเกมแล้วทั้งทั้งที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสี่ดาวก็ตามซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมจนถึง late game เลยแต่ผมจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำช่วงต้นเกมสักเท่าไหร่เพราะว่าโล่ดิโอนาจะยังไม่ได้หนามากแต่การที่หาตัว heal ดีๆทั้งตัวผมก็แนะนำดิโอนาเหมือนกันนะครับเพราะนอกจากจะแปะน้ำแข็งให้มอนได้แล้วมันก็ heal ได้ด้วยมันแล้วมันก็เป็นแบตเตอรี่ได้ด้วยแล้วมันก็กางโล่ได้อีกแล้วมันก็ buff การเคลื่อนที่คุณด้วยแถมยังลดการใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ของคุณอีกและถ้าเกิดว่าคุณมี ซี หก ก็ยังแจกชำนาญธาตุอีกสองร้อยหน่วยอีกนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ผมนำดิโอนาขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามนั่นเองครับตามมาในอันดับที่สองกับซิงชิวหรือซิงชิวหรือสิงชิวแล้วแต่คนจะเรียกโดยซิงชิวเนี่ยครับมันเป็นตัวละครประเภท sub ดี พี เอส อีกแล้ว แน่นอนครับว่าคลิปนี้ดูเหมือนจะไม่มี ดี พี เอส สักที เพราะว่าตำแหน่ง main ดี พี เอส เนี่ยครับที่เล่นตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครห้าดาวนะ ตัวละครสี่ดาวที่เป็น main ดี พี เอส เนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะในเกมนี้ เพราะฉะนั้นตัวละคร sub ดี พี เอส ก็อาจจะติดบ่อยหน่อยนะครับ โดยซิงชิวเนี่ยครับจะเป็นตัวละครที่ damage เนี่ยผมมองว่าต้นเกมเนี่ยมันเพียงพอนะ คืออาจจะไม่ได้แรงเท่าตี้ Overload แต่การที่มีซิงชิวอยู่ในทีมแล้วเอาไปเล่นรวมกันกับเปยเต๋าหรือว่าเอาไปเล่นรวมกันกับฟิชเนี่ยครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆซิงชิวเป็นตัวละครที่แน่นอนครับผมว่าเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมจน late game ถึงแม้ว่าคุณจะ เอ อาร์ หกสิบ ไปแล้วคุณก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ดี ความสามารถของซิงชิวก็ไม่ได้มีแค่ในเรื่องของการทำ damage damage ของเขาเนี่ยมันเพียงพอกับต้นเกมแต่ late game อาจจะไม่ค่อยพอเท่าไหร่ แต่ในเรื่องอื่นของซิงชิวก็ยังคงมีประโยชน์อยู่ อย่างเช่นการต้านทานการชะงัก ก็คือเวลาที่คุณโดนตีเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะไม่ติด knockback หรือว่าเรียกได้ว่าคุณจะไม่โดนขัดการโจมตีนั่นเอง และยังมีในเรื่องของการ heal นิดหน่อย ซึ่งไอการ heal นิดหน่อยเนี่ยก็สามารถช่วยชีวิตคุณได้เหมือนกัน หรือจะเป็นในเรื่องของการเป็นแบตเตอรี่ให้กับตัวละคร main เบสธาตุน้ำอย่างชาย ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆในเกมนี้เลยแหละครับ และอันดับที่หนึ่งในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเบนเน็ต โอเค มันอาจจะดูเหมือนผมอวยเกินไป แต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าอาจจะโกงที่สุดในเกมณปัจจุบันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เขาเล่นได้หลายตำแหน่ง คือไม่ได้มีประโยชน์เยอะเท่าเดียวหน้านะ แต่เป็นตัวละครที่ หลายตำแหน่ง คือเดียวหน้าเนี่ยครับเขาเป็น support ล้วนเลย เขาไม่มีทางเป็น main ดี พี เอส ได้แน่ เพราะว่า damage ของเขาเบาเกินไป นะครับ แต่ยังเบนเน็ตเนี่ยครับเขาเป็นตัวละครประเภท support ก็จริง แต่ว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ skill หรือว่าเปอร์เซ็นต์ damage ที่สร้างจาก skill ของเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาเลยครับ และการที่คุณอัพเบนเน็ตมาเป็น ซี หก เบนเน็ตก็สามารถเป็น main ดี พี เอส ได้ ซึ่งถึงแม้จะไม่ ซี หก C ก่อนหน้าของเบนเน็ตเนี่ยถ้าเกิดคุณอัพ ulti ไว้เยอะก็สามารถเป็น sub burst ได้เหมือนกัน แล้วเบนเน็ตก็ไม่ได้มีความสามารถในเรื่องของการ buff attack ได้อย่างเดียว เขายังมีในเรื่องของการเป็นแบตเตอรี่ที่ดีของธาตุไฟ ซึ่งน่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดในเกมณปัจจุบัน รวมถึงการเป็นตัวละคร heal ที่ heal แรงกว่าตัว heal บางคนงง อ้าวเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ คือเบนเน็ตเนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่โอเค มันอาจจะ heal เลือดคุณไม่เต็ม เพราะว่ามัน heal ได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือดหลัก แต่ว่าตัวของเบนเน็ตเนี่ยครับเขา heal ถี่กว่าดิโอนาประมาณ สองถึงสาม เท่าเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องของการ heal เลือดเนี่ยแน่นอนว่าเบนเน็ตหายห่วงแน่นอนฮะเอาไปเล่นที่ไหน เพราะงั้นไม่แปลกที่เบนเน็ตจะติดอันดับอยู่ในคลิปนี้ และนี่ก็คือทั้งหมด หก อันดับของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มีตัวละครไหนที่คาดไม่ถึงกันหรือเปล่า หรือว่ามีตัวละครไหนที่ท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่ามันไม่ควรจะติดอันดับบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วตัวอะไรควรจะมาติดอันดับแทนตัวละครพวกนั้น ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.